แช่น้ำปูนไว้เป็นชั่วโมงเลยแหละ มันจะได้กรอบนอกนุ่มใน
อันนี้ฟักทองเหลือจากทำ แกงหมูฟักทองเมื่อวานนี้นะคะ
เมื่อวาน
แม่เขา ซื้อมาเยอะมาก เพราะว่าเขามีจุดประสงค์คือเขาชอบกิน แกงบวดฟักทองมาก
เอาปิดแล้ว ใส่น้ำตาลสองอย่าง ถ้าน้ำตาลปี๊บอย่างเดียวมันจะ แบบบอกไม่ถูกอ่ะ ทองออกน้ำก็น้ำเต็มหม้อแล้ว น้ำแค่นั้นพอ ต้องคอยคน อย่าให้กะทิเป็นลูก เดือดแป๊บเดียวก็ได้แล้วมันจะกรอบนอกนุ่มใน ก็แช่น้ำปูนนาน ปิดฝาไว้เดี๋ยวสักพักค่อย แต่ต้องคอยคนเรื่อยๆไม่ให้ ไม่ให้กะทิแตกมัน เดี๋ยวน้ำฟักทองออกอีก ต้องรอเดือด เดี๋ยวต้มสักพักหนึ่งก็ได้แล้ว ไม่งั้นล้น กะทิถ้าได้เดือดแล้วก็ล้นหม้อเลยฟู่มาเลยนะเนี่ย เดี๋ยววงใน
มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
นี่ไง ฟักทองเยอะสปานนั้น นี่ต้องไฟอ่อนแล้ว หม้อเบลอเวลา